To strive. One day I'll have what I want. I want the whole world in the palm of my hand. I got a plan, I'm the man. Now I'm teaching the game, a veteran. Better.
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับโอดินอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราอยู่ในช่วงของโอดินฟินกับเกลือครับ จะมาสุ่ม skin ของ Biron หรือ Biron skin Yuji Itadori จัดไป ตอนนี้คูปองมีอยู่ หกพันสามร้อยเจ็ด ปอง มันต้องเป่าทั้งหมดห้าทีใช่ไหมถึงจะได้ของครบนี้ อยู่ที่ว่ามันจะเป่าขึ้นหรือเปล่า เราไม่ดูรีวิวรีวิวช่องอื่นเลย เราใส่ก่อนเลย สิบครั้ง ร้อยเจ็ดสิบปอง ไป อันนี้คือได้ขั้นขั้นหนึ่งเลยใช่ไหมใช่ไหม อะไรเนี่ย คืออะไรเนี่ย อ๋อ แล้วมันจะสุ่ม ฮะ ยังไงวะ ไม่เข้าใจ คือยังไงไม่เข้าใจ มันแลกได้ไหม แลกเป็นจำนวนครั้งอะออกเกมครับคูปอง อ๋อเออว่ะ ลืม รับคูปองก่อน อ่าเฮียเออพลาด ไหนอะ ไหนวะ โอ้ นี่นี่นี่ ไป ร้อยเก้าเก้าอ่ะสามเก้าเก้าจะได้เท่าไหร่ เฮ้ย เอาดีได้นะ เจ็ดเก้าเก้าจะได้เท่าไหร่ โอ้ แปดแปด หนึ่งสี่เก้าเก้าได้เท่าไหร่ เฮ้ย เอาดีได้อยู่ สองเก้าเก้าเก้า ห้าพันไป สามพันโอ้ยังเกลือ อันนี้แหละ ไปต่อ อะไรอะปอมอนให้หมดห้าตัวพี่ ได้จัดไป จัดไปแล้วหนึ่งตัวนะ อ๋อมีบอสอยู่ห้าตัว เราจัดไปแล้วหนึ่งตัวเราอ่า เมื่อกี้ ร้อยเจ็ดสิบปองใช่ไหม โอ้เราได้ปองเพิ่มมาอีกเนี่ย เมื่อกี้มีกี่ปองวะ หกพันสามร้อยเจ็ดปองใช่ปะ หกพันสามร้อยเจ็ดปอง ลบร้อยเจ็ดสิบป่ะ เมื่อกี้ร้อยเจ็ดสิบอัน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ พี่ พี่บวกก่อน หกห้าหกสองบวกร้อยเจ็ดสิบ เดี๋ยวพี่บวกก่อน หกเจ็ดสามสอง พี่มี อันนี้คือเริ่มต้นนะ มีหกเจ็ดสามสองนะ โอเค สองร้อยเองพี่ได้ประมาณสองร้อยเองสองร้อยนิดๆสุ่มก็คือได้สองร้อยนิดๆหรือว่าก็ โอเคเราใช้ไปร้อยเจ็ดสิบปองละ ไป monster ตัวที่สอง ไป ก็คือมันฆ่าตายแน่ๆเอ้าไอ้เหี้ยแม่งไม่ตายมันแลกได้ปะเนี่ยน้อง มันแลกการสุ่มได้ไหมแลกอะ แลกไหมแลกได้เหมือนจิตอื่นไหม แลกไม่ได้วะ แลกได้ปะ ไม่ได้อะ เออ แล้วสมมุติว่าเนี่ยพี่กดสิบทีไปเนี่ยมันจะรูดไปบอสอื่นปะเนี่ย ไอ้ damage มันจะไปบอสตัวอื่นต่อไหมเนี่ยหรือว่ามันจบที่ตัวนี้ มันจะทะลุทะลุไปอีกตัวไหม กดสิบเนี่ย ถ้า damage มันเกินอ่ะเอาเหี้ยแล้ว ทำไงอ่ะ กดทีละหนึ่งไหม อ่าทีละหนึ่งจัดไป โอ้โหทีละหก กูจะรู้ว่า ทีละแปด ทีละแปด สิบสี่ไป ทีละแปด แต่ก็ยังดีกว่าสิบทีหรอวะ โอเค เฮ้ย skin ดิ ล็อกหรือเปล่า ไปกันต่อ เสียฟรีแหละ ฮะ ไอ้เหี้ยสิบทีได้ damage เจ็ดสิบโอ้ยจะรู้ว่า โอ้โหอย่างเกลือ เรากดแบบไม่ต้องคิดอะไรฮะ เฮ้ยเอาดีตายว่ะ ดี skin ไป โอ้โหเหี้ย ว่าเหมาอ่ะกูดูทรงละ ไป แล้วมันเอาไปแลกอะไรไม่ได้อะของเกลื่อนเลยนะ โอ้ อ้าวเหี้ยแป๊บนึง แป๊บนึงเรียนของเต็มป่ะวะ ก็ต้องฆ่ามอนห้าตัวยังไงก็การันตีแน่นอนพี่ ไม่ แต่ว่าไม่มันมันมันได้ของครบอยู่แล้วแต่ว่าอยู่ที่ว่าเราจะใช้ เขาเรียกอะไร เราจะใช้ เขาเรียกกดกี่ทีในการฆ่าไงแต่ละตัวไง มันจะต่างกันตรงนั้นไงแต่ของได้ทุกครบทุกตัวอยู่แล้วถูกปะล่ะ ส่วนใหญ่ไง ของได้ครบทุกตัวอยู่แล้วแหละได้ทุกอันอยู่แล้ว มี critical ด้วยนะ ใช้ไปประมาณ พันกว่าปองละ โอ้โหยังเกลือ ไป ใส่อย่างเดียวใส่อย่างเดียว โอ้ ไปอีก งูยับยับอยู่นะ กลัวสิบแล้วมันไม่ไปสิบเลย โอ้โหเฮียขนาดสิบ ขนาดสิบยังไม่หมด โอ้โห เฮ้ยมีไอ้นี่ว่ะมีแต้มว่ะ เป่าฟรีว่ะมึงให้กูทีซะสี่เนี่ยนะ กูมีแต้มอยู่น้อง สวย สกินมาโอ้โหสภาพ มีมีหนึ่งทีอยู่เนี่ย ให้มาทำไมแปดโอ้ มันจะมาออกสกินก่อนอะไรเนี่ยว่าข้าว โอ้ยับอยู่นะน้อง กลัวยับว่ะ น่าจะไม่พอด้วย โอ้ผ่านเงินจัดเลยกดมันอยู่นะ เรื่องผ่านเงินนี่กดมันจริงเงินคูปองกูลดไปสามพันแล้วน่ะ ไม่น่าเกินห้าพันหรอก ประมาณสี่พันน่ะเอา ให้คิดเล่นๆสี่พัน โอ้ ประมาณสี่พันกว่าน้องไม่เกินสามพันไม่เกินห้าพันหรอก โอ้โหอย่างเฮียเลย ไปอีก โอ้เกลือจัดเลย เออสวย ได้ละ เดี๋ยวสรุปเลยได้มาละ เออ ได้ละสรุปก็คือ เดี๋ยวนะ เท่าไหร่วะเมื่อกี้พี่พิมพ์มาเท่าไหร่วะ หกเจ็ดหกเจ็ดสามสองหกเจ็ดสามสองลบกับ สองหนึ่งหนึ่งหก สี่พันหกร้อยสิบหกปอง ทั้งหมดพี่ใช้ไปสี่พันหกร้อยสิบหกปอง โอ้โหยับอยู่นะถือว่ายับอยู่ ก็คือเหมาแหละเอาง่ายๆ
May the light shine upon us.
จบข่าวยับอยู่นะ ก็ประมาณสองพันกว่าปะ สองพันกว่าบาท กับ อืม แพงกว่าทันจิโร่ไอ้เหี้ย อ้าวแล้วทำไมโมเดลกูไม่มา เอาโมเดลกูไม่มา หรือว่า โมเดลกูไม่มาน้อง